เมื่อมานึกย้อนหลังถึงก่อนจะรู้จักคุณนิด เดิมเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน สิ้นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า คุณนิดได้พยายามติดตามหาบ้านข้าพเจ้าจนพบ และได้เล่าถึงเหตุการณ์ประหลาดให้ฟังว่า ได้นั่งสมาธิแล้วมีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ขอร้องให้มาตามหาข้าพเจ้า เพื่อจะขอให้ไปพบ เห็นสิ่งที่แปลกประหลาดทางพุทธศาสนา ในถ้ำพระอรหันต์ที่บนเขาสูง ในป่าจังหวัดขอนแก่น ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังบอกว่า แม้คราวนี้ข้าพเจ้าอาจจะไปไม่ได้ แต่คราวหลังต้องไปได้แน่ ข้าพเจ้าก็ได้แต่เพียงนิ่งฟัง ยังไม่สนใจมากนัก และเมื่อคุณนิดได้เล่าเหตุผลประกอบหลายอย่าง ทั้งสิ่งแปลกประหลาด ก่อนที่จะได้สมาธิได้เจ็บไข้แทบจะเอาชีวิตไม่รอด รักษาหมอทางแผนปัจจุบัน และทางโบราณทางไสยศาสตร์ก็ไม่หาย มีแต่ทรงกับทรุด จนอาจารย์เลื่อนได้มารักษาจนหายเป็นปกติ เมื่อฟื้นจากการเจ็บป่วยก็ต้องสวดมนต์รักษาศีล ทุกวันนี้ก็ต้องสวดยอดพระธรรม เริ่มแต่หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม จากนั้นก็นั่งสมาธิตลอดมาเป็นประจำ มีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นในสมาธิ ซึ่งจะเห็นร่าง และได้ยินเสียงคอยบอกเหตุการณ์ต่างๆ อย่างแม่นยำ ข้าพเจ้าก็ได้แต่นิ่งฟังเงียบๆ และพิจารณาดูเหตุผล เวลานั้นข้าพเจ้ามีงานติดค้างจะต้องเร่งทำด่วนให้เสร็จทันเวลา จึงพูดกับคุณนิดและเพื่อนที่มาด้วยว่า ผมเสียใจครับ เพราะผมยังมีภาระยุ่ง คุณนิดพูดว่า คราวนี้ไม่เป็นไร แต่คราวหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกไว้ว่า คุณทอจะต้องไปแน่ๆ ข้าพเจ้าฟังแล้วนึกขำๆอยู่ในใจ ดูคุณนิดแน่ใจเหลือเกินว่าข้าพเจ้าจะต้องไปคราวหน้า ตัวเองย่อมจะรู้ดี เพราะข้าพเจ้าไม่เคยนึกเคยคิดว่า ในคราวหน้าจะไปแน่ๆ ไม่มีใครบังคับใจเราได้ คอยดูว่าเมื่อถึงเวลานั้นคงจะรู้เองว่า ข้าพเจ้าจะไปหรือไม่ไป แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ต่อมาเมื่อเกิดป่วยไข้ขึ้นมาในระยะใกล้ๆเวลาที่กำหนดจะเดินทาง ข้าพเจ้าก็เห็นทางที่จะปฏิเสธง่ายเข้า ไม่ต้องอธิบายมาก การเจ็บป่วยย่อมเป็นอุปสรรคในการเดินทางไกล รุ่งขึ้นเป็นวันอาทิตย์มีหลายท่านได้มาเยี่ยมที่บ้าน ข้าพเจ้าก็ฝืนความเจ็บปวดออกมารับแขกและผู้ห่วงใยในสุขภาพ จากนั้นก็ทยอยกันกลับ คุณประสิทธิ์ได้มาเยี่ยมและนั่งสนทนาเรื่องไปเที่ยวถ้ำพระอรหันต์ ข้าพเจ้าบอกว่าคราวนี้เห็นจะต้องงดเพราะการป่วยเป็นอุปสรรคในการเดินทางไกล และจะต้องขึ้นที่สูงไต่เขากว่าจะขึ้นถึงถ้ำพระอรหันต์ต้องใช้เวลาเดินขึ้นบนเขา ต้องปีนกระไดไม้ไผ่หลายช่วง และชันธรรมดาต้องขึ้นเขาปีนป่ายสองชั่วโมงกว่าจะถึงปากถ้ำมองไม่เห็นทางที่ผมจะไปได้ แม้คนไม่ป่วยก็จะแย่อยู่แล้ว ขณะที่สนทนากันยังไม่ทันจบ ก็มีรถยนต์เข้ามาในบ้าน เมื่อรถหยุดได้เห็นคุณนิดอาจารย์เลื่อนเปิดประตูรถทยอยลงมาพร้อมกับสุภาพสตรีอีกหลายท่าน ข้าพเจ้าได้กล่าวขอบใจที่อุตส่าห์มาเยี่ยม และผู้มาเยี่ยมต่างก็ถามถึงอาการป่วย ข้าพเจ้าก็เล่าให้ฟังซึ่งเป็นเรื่องแปลกที่เป็นขึ้นอย่างไม่เคยนึกมาก่อน ข้าพเจ้ายังจำคำอาจารย์เลื่อนได้ ซึ่งพูดในเวลานั้นว่า ตามธรรมดาผมจะไม่ไปหาคนป่วยหากเขาไม่มาเจิญแต่สำหรับคุณทอผมรู้สึกว่าต้องรีบมาเป็นพิเศษ และผมขอบอกว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคธรรมดานะเป็นโรคทดลองผมจะรักษาให้หาย ข้าพเจ้าฟังแล้วก็งงแต่ไม่ได้ซักถามได้แต่นึกอยู่ในใจว่าไม่ใช่โรคธรรมดาโรคทดลองอะไรกัน แต่แล้วคิดได้ว่าเป็นโอกาสดีที่จะปฏิเสธจึงพูดว่าคราวนี้ผมเห็นจะไม่มีโอกาสร่วมเดินทางไปถ้ำพระอรหันต์อีกตามเคย เพราะเห็นจะไปไม่ไหวจึงเรียนให้ทราบไว้ด้วย เสียงอาจารย์เลื่อนพูดขึ้นอย่างหนักแน่นและขึงขังอย่างแน่ใจว่า ผมรับรองว่าคุณจะต้องหายก่อนวันที่ยี่สิบห้า และทันเวลา เห็นอาจารย์เลื่อนพูดจารับรองอย่างแข็งขันเช่นนั้นแต่ไม่รู้อะไรทำให้ข้าพเจ้าพูดออกไปว่า หากอาจารย์รักษาหายก่อนวันที่ยี่สิบห้าผมก็ตกลงใจที่จะไปถ้ำพระอรหันต์ด้วย วันนั้นมีหลายท่านได้นั่งฟังเราสนทนาที่บ้านข้าพเจ้า เมื่อพูดแล้ว อาจารย์เลื่อนก็ได้ชวนข้าพเจ้าเข้าห้องพระชั้นบน กราบไหว้พระสวดมนต์ แล้วพูดโต้ตอบเป็นภาษาเทพหรืออะไรข้าพเจ้าก็ไม่เข้าใจไม่ได้ถาม อาจารย์เลื่อนท่านหยิบขวดน้ำมนต์ออกมาทา และถูนวดบริเวณที่ เจ็บปวด พร้อมทั้งมีคาถากำกับไปด้วยสักครู่หนึ่งก็บอกว่า หายแน่ทันไปแน่ ทั้งบอกว่า ผมทำให้ครั้งเดียวต่อไปจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาให้ นับแต่วันนั้นข้าพเจ้าก็หยุดกินยาแผนปัจจุบันทันที เพื่อให้รู้แน่ว่าหายเพราะน้ำมนต์หรือไม่ คอยดูอาการต่อไป จากนั้น ก็นับว่าอาการปวดเมื่อยเจ็บเอวและหน้าท้องทางขวาก็ค่อยๆหายเป็นปกติ ไม่เจ็บปวดอีก คุณนิดได้โทรศัพท์บอกมาว่าได้จัดที่นั่งไว้ข้างหน้าสามที่ สำหรับข้าพเจ้าและพวกเพราะมีอีกสองท่านได้ขอร่วมเดินทางไปด้วย คือคุณประสิทธิ์การุญยวนิชและศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระวีภาวิไล แต่ข้าพเจ้าเพียงรับรู้ไม่รับปาก และไม่ปฏิเสธว่าจะไปหรือไม่ ต่อมาในคืนวันที่ยี่สิบสองข้าพเจ้ารู้สึกว่าก้อนนิ่ว ได้ไหลจากท่อปัสสาวะ แต่ยังไม่ออกมา ตอนบ่ายรุ่งขึ้นวันที่ยี่สิบสี่หลังจากกินอาหารเที่ยงกับเพื่อนๆกลับมาทำงาน ก็ปัสสาวะก้อนนิ่วหลุดออกมาได้ นี่เป็นเหตุให้ข้าพเจ้าไม่สามารถจะปฏิเสธได้ เพราะถือสัตย์ว่า เมื่อพูดว่าถ้าหายก็จะร่วมเดินทางไปด้วย เมื่อบัดนี้หายป่วยแล้วก็ต้องไปตามที่พูดไว้ มีเพื่อนหลายท่านรู้ว่าข้าพเจ้าจะเดินทางไปถ้ำพระอรหันต์ ก็อยากจะร่วมเดินทางไปด้วย แต่ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถจะจัดการได้ เพราะที่นั่งจำกัด บางท่านก็บอกว่าจะขึ้นเครื่องบินไปลงขอนแก่นตามไปภายหลัง ข้าพเจ้าก็ยังไม่ทราบว่าอยู่ใกล้ไกลจังหวัดเท่าใด เพราะไม่เคยไป รับว่าเมื่อกลับมาจะเล่าให้ฟังฉะนั้นพวกเรามีหลายท่านแสดงความเสียดายที่ไม่ได้ไปด้วย คืนวันที่ยี่สิบห้าคุณประสิทธิ์การุญยวานิชกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระวีภาวิไล ได้นำรถมารับข้าพเจ้าที่บ้าน และให้คนขับรถไปส่งต่อรถบัสใหญ่สี่แยกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ พญาไท เมื่อขึ้นนั่งที่เรียบร้อยแล้ว ก็เห็นมีผู้คนร่วมเดินทางจำนวนมาก เราได้นั่งที่เขาได้จัดไว้ให้ข้างหน้า ใกล้กับพระอาจารย์วัดด่าน ของใช้เอาไว้ข้างหลังของกินเอาไว้ข้างหน้าใกล้ตัว คืนนั้นรถออกตรงเวลาที่กำหนดไว้ รถบัสคันนั้นแม้จะคันใหญ่ แต่ที่นั่ง จำกัดแคบจะพลิกตัวก็ไม่ค่อยสะดวก ยิ่งท่านเจ้าเนื้อแล้วน่าเห็นใจ รถวิ่งฝ่าความมืดไปตามถนนที่เรียบตลอดทาง เราได้นั่งข้างหน้าพอได้รับลมเย็นผ่านบ้าง เราได้พยายามนั่งหลับเพราะรถจะต้องวิ่งตลอดคืนสำหรับพวกเราที่ไม่เคยนั่งแบบค้างคืนค้างวันในรถมาก่อน การนั่งในที่แคบจำกัด การพลิกตัวไม่ค่อยสะดวกนับว่าเป็นการทรมาน สำหรับข้าพเจ้าเพิ่งฟื้นจากไข้ ยังไม่ปกติแข็งแรงพอ อาการยังไม่สมบูรณ์ยังอยู่ในสภาพอ่อนเพลีย ทั้งอาหารการกินก็ไม่ค่อยได้ น้ำหนักตัวลดลงสามกิโลกรัม ต้องมานั่งขดตัวหลับอยู่ในที่แคบจำกัดบนรถนับว่าเป็นการทรมานสังขารไม่น้อย เมื่อนั่งขดตัวอยู่ท่าเดียวนานก็เมื่อย จะผลัดเปลี่ยนอิริยาบถก็ไม่ง่าย ถ้านึกแล้วก็หาความสบายไม่ได้ทั้งกายและใจ หากคิดว่าผู้อื่นทำไมเขาทนได้ ยังมีผู้ได้รับความลำบากกว่าเราอีกมากมาย แต่เขายังทนได้ ทำไมเราจึงทนไม่ได้ เราก็ไม่วิเศษอะไรผิดกับเขาแต่เรายังสบายสบายกว่าเขามาก เราต่างมีความรู้สึกเช่นเดียวกันผิดแต่สังขารตามวัยเท่านั้น แต่กำลังใจก็ช่วยได้ เราควรฝึกจิตใจโดยเฉพาะในเวลาเดินทางไกลให้มีความรู้สึกอดทน กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายและปรับปรุงความรู้สึกเข้ากับเหตุการณ์สถานที่ และสิ่งแวดล้อม จะได้ไม่เดือดร้อน คิดได้เท่านี้เราก็สบายใจขึ้นมาก เอาแขนทั้งสองงอศอกพาดพิงขอบเก้าอี้หน้า รองหน้าผาก ก้มหน้าซบลงบนแขนทั้งสองหลับหลับตื่นตื่นตลอดไป แม้จะอยู่ใกล้เสียงเครื่องยนต์ดังและสั่นอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่ได้สนใจ จิตก็เกิดสงบ เวลาจวนใกล้ย่ำรุ่งแสงอาทิตย์ยังไม่จับท้องฟ้า ความมืดยังปกคลุมพื้นที่ทั่วไป รถบัสได้พาพวกเราวิ่งมาตลอดคืนสู่ในกลางตัวเมืองชัยภูมิ ตามถนนที่ผ่านยังเงียบสงัด บ้านเรือนร้านค้ายังปิดเงียบไม่มีผู้คนเดินตามถนน ท้องฟ้ายังไม่แจ้งคงมีแต่ดวงไฟติดตามถนนสว่างไสว ตามถนนที่ผ่านมาเห็นรถเก๋งจอดตามหน้าบ้านร้านค้าจำนวนไม่น้อย ข้าพเจ้าอดคิดเปรียบเทียบเมื่อสมัยก่อนกับปัจจุบันนี้ บ้านเมืองในชนบทได้เจริญขึ้นจนจำถนนบ้านช่องไม่ได้ ทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงไม่คงที่ รถเราได้เลี้ยวมาจอดที่หน้าตลาดแห่งหนึ่ง เราชวนกันลงจากรถและนิมนต์ให้พระอาจารย์วัดด่านไปด้วยเพื่อจะได้ถวายอาหารฉันเช้า ในตลาดยังมีการซื้อขายเพราะยังไม่สว่างเห็นร้านกาแฟปิดขายอยู่กลางตลาดสองสามร้านเปิดไฟสว่าง พวกเราเห็นจะเป็นพวกแรกที่ เข้าไปสั่งกาแฟน้ำชาและอาหารปาท่องโก๋ ความจริงคนจีนเขาเรียกอิวจากวย คุณประสิทธิ์ไม่ลืมหยิบถุงกระดาษซึ่งใส่พวกแซนด์วิช และขนมเค้กลงมาจากรถด้วย เราถวายอาหารพระอาจารย์เสร็จแล้วเราก็ลงมือกินอาหารรู้สึกว่าพวกเรามีอาจารย์ด็อกเตอร์ระวีคงได้กำไรในการหลับมากกว่าใคร ในพวกเราที่นั่งหลับนกทั้งหลายข้าพเจ้านั้นบอกว่าหูได้ยินแต่เสียงเครื่องยนต์และเสียงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ตลอดคืน เรากำลังคุยกันถึงการเดินทางเพลิน ก็เห็นมีเด็กหญิงสามคนเดินตรงเข้ามาหาข้าพเจ้าแล้วย่อตัวพูดว่า ขอเชิญคุณทอไปที่โรงเรียน ข้าพเจ้ายังสงสัยหูจะฟังไม่ถนัด จึงถามซ้ำว่าหนูมาเชิญใคร แต่เด็กก็ย้ำว่ามาเชิญคุณท.เลียงพิบูลย์ ข้าพเจ้าก็งงนึกไม่แน่ใจ เพราะรถเราเพิ่งมาจอดที่หน้าตลาดเมื่อดูนาฬิกาห้านาฬิกาพอดี สงสัยทำไมจึงรู้ข่าวเร็วมาก และทางจังหวัดชัยภูมินี้ข้าพเจ้าก็ไม่รู้จักใครที่สนิทสนม จึงหันมามองคุณประสิทธิ์อาจารย์ด็อกเตอร์ระวี และพระอาจารย์ ซึ่งทุกคนก็รู้สึกเหมือนข้าพเจ้า จึงหันไปถามเด็กว่าหนูโรงเรียนอยู่ไกลแค่ไหน เดินไปนานไหมกว่าจะถึง เด็กหัวเราะแล้วบอกว่า ทางโรงเรียนได้จัดรถมารับไม่ไกลประเดี๋ยวก็ถึงทางโรงเรียนจะจัดเลี้ยงอาหารเช้า ข้าพเจ้าจึงบอกเด็กว่า อาหารพวกเรากำลังกินขอให้กินเสร็จเรียบร้อยก่อนค่อยไป ข้าพเจ้าเห็นหนูนิดอยู่ในร้านกาแฟตรงข้ามจึงบอกเด็กว่า ประเดี๋ยวนะขอให้พระท่านฉันอาหารก่อน แล้วข้าพเจ้าก็เดินเข้าไปในร้านถามคุณนิดว่า มีเด็กมาเชิญข้าพเจ้าไปที่โรงเรียน คุณนิดรู้หรือเปล่าว่าเป็นใคร คุณนิดก็งงบอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน เมื่อเราต่างกินอาหารเสร็จท้องฟ้าก็สว่างไสว ในตลาดผู้คนก็คึกคักมากขึ้น แล้วเราก็พากันเดินตามเด็กไปขึ้นรถของทางโรงเรียนที่จัดมารับ เมื่อรถเลี้ยวไปมาครู่หนึ่งเลี้ยวเข้าไปในเขตโรงเรียน มีบริเวณกว้างใหญ่ แล้วรถก็ไปจอดตรงบ้านพักหลังหนึ่งในบริเวณโรงเรียน เราลงจากรถท่านเจ้าของบ้านและท่านสุภาพสตรียืนอยู่ที่หน้าบ้านคอยต้อนรับเรา ข้าพเจ้าเห็นนำพวกเราขึ้นไปบนบ้าน แสดงความขอบคุณที่ท่านได้ให้รถไปรับเราที่ตลาด ท่านผู้นั้นได้ต้อนรับเราและแนะนำตัวเอง ข้าพเจ้าจึงทราบว่า ท่านคือคุณวิเชียรสาขาวิชานนท์ อดีตผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิทุกสมัย เวลานี้เป็นสมาชิกสภาจังหวัดและเป็นเจ้าของโรงเรียนสาขาวิทย์วิทยา ซึ่งในปัจจุบันนี้มีนักเรียนประมาณ สองพัน คน นับว่าโรงเรียนใหญ่โตในจังหวัดชัยภูมิแห่งหนึ่ง คุณวิเชียรบอกว่า ได้มีความสนใจและติดตามหนังสือชุดกฎแห่งกรรมมานานแล้ว ทั้งได้นำหนังสือชุดนี้มาสอนนักเรียน ซึ่งรู้สึกว่าได้ผลดี จึงอยากรู้จักตัวผู้เขียน แต่ไม่มีโอกาส เมื่อเข้ากรุงเทพจะไปหาก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน วันนี้ดีใจได้มีโอกาสรู้จักผู้เขียนหนังสือชุดกฎแห่งกรรม และเช้านี้ขอเลี้ยงอาหารสำหรับคณะที่มาด้วยกันทุกท่าน ข้าพเจ้าตอบขอบคุณที่ท่านสนใจในหนังสือชุดกฎแห่งกรรม และขอขอบคุณที่เลี้ยงอาหารเช้า แต่พวกเราได้กินจากตลาด พระอาจารย์ก็ฉันเรียบร้อยแล้ว และข้าพเจ้าได้แนะนำให้รู้จักผู้ที่ร่วมไปด้วย สำหรับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระวีภาวิไลนั้น คุณวิเชียรบอกว่าเคยได้ยินชื่อ เคยอ่านผลงานทางวิทยาศาสตร์เรื่องดวงดาวของท่าน จึงสนใจและยินดีที่จะได้รู้จัก เวลาของเรามีจำกัดเพราะมามากท่านด้วยกัน แต่คุณวิเชียรก็ขอเอารถติดตามร่วมเดินทางไปด้วย ถึงพระบาทภูแฝดแล้วจะกลับ และแสดงความเสียใจที่ไม่สามารถติดตามตลอดไป เพราะตอนบ่ายจะต้องรีบกลับมาให้ทันงานในจังหวัดชัยภูมิ ข้าพเจ้ากล่าวขอบคุณและถามว่า ทำไมจึงรู้ว่าพวกเราจะมาผ่านและแวะจังหวัดชัยภูมิ มีความข้องใจสงสัย คุณวิเชียรบอกว่า มีสุภาพสตรีผู้หนึ่ง ติดมาในรถด้วย และเป็นผู้ชอบพอครอบครัวของท่านมาก เมื่อรู้ว่าท.เลียงพิบูลเดินทางมาด้วย เมื่อรถจอดหน้าตลาดก็รีบลงจากรถมาบอกให้ทราบทันที จึงได้ให้เด็กเอารถรีบไปเชิญที่ตลาด เรื่องก็พอจะทราบต้นเหตุได้ดี ท่านสุภาพสตรีผู้นั้นอยู่ในที่นั้นด้วย ข้าพเจ้าจึงกล่าวขอบคุณที่ให้เกียรติและสนใจ วันนั้นรู้สึกเราเสียเวลาอยู่ที่โรงเรียน จึงผิดเวลากำหนดเดินทางไปบ้าง เพราะคุณวิเชียรได้พาเราชมบริเวณโรงเรียน และบอกว่า จะยกโรงเรียนนี้ให้ทางกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมทั้งที่ ยี่สิบห้า ไร่ คิดดูแล้วราคาหลายล้าน ข้าพเจ้าก็โมทนาด้วย ต่อมาเราก็ออกเดินทางไปพระบาทภูแฝด ขึ้นไปสู่สิ่งแปลกประหลาดต่างๆในสถานที่นั้น คุณวิเชียรได้กรุณานำรถติดตามมาด้วยเพื่อบริการ ข้าพเจ้าเห็นชาวบ้านได้มาทำบุญใส่บาตรกัน เวลาจวนเพลส่วนมากเป็นข้าวเหนียวและผักผลไม้ เห็นศาลาที่กว้างใหญ่บรรจุคนจำนวนพัน ก่อนที่พวกเราจะขึ้นไป เข้าในเขตศาลา จะต้องถอดรองเท้าไว้นอกเขต แล้วเราก็เดินเข้าไปนั่งบนเสื่อ มองดูพระเณรและชีนั่งเป็นพวก กิริยาสำรวมสงบอย่างเรียบร้อย ชาวบ้านก็เรียงคิวใส่บาตรอย่างมีระเบียบ ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายไม่ปนกัน เข้าใจว่าคงจะเป็นประเพณีพื้นบ้านปฏิบัติกันมานาน คุณวิเชียรเห็นจะเป็นผู้มีชื่อเสียงมาก จึงเป็นที่รู้จักและเคารพนับถือของชาวบ้านทั่วไป แม้พระพุทธบาทภูแฝดจะห่างไกลจากตัวจังหวัดชัยภูมิไกลมากก็ดี ผู้คนก็ยังรู้จักคุณวิเชียรไม่น้อย วันนั้นเราไม่ได้เตรียมอะไรไปเพื่อถวายพระ พวกเราจึงขอบริจาคเป็นเงิน ในหมู่พวกที่ไปจากกรุงเทพ รวบรวมคนละเล็กคนละน้อย เท่าที่ข้าพเจ้าจำได้ ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบแปด บาท ภายหลังชาวบ้านได้เข้ามาร่วมสมทบกับชาวกรุงอีกเท่าใดจำไม่ได้ คุณวิเชียรได้นำมาให้ข้าพเจ้าเป็นผู้นำไปมอบถวาย เพื่อนำไปสมทบทุนบำรุงสถานที่ ตามแต่พวกไวยาวัจกรจะเห็นสมควร แล้วพระท่านก็ให้รับศีลห้า ต่อจากนั้นพระเณรก็สวดมนต์ ซึ่งฟังแล้วก็รู้สึกบางตอนจังหวะแปลกกว่าธรรมดาที่เคยฟังมาก่อน ถามท่านที่มีความรู้ในที่นั้น ท่านบอกว่าที่พระเณรสวดนี้เป็นยอดพระธรรม ซึ่งทางนี้ได้ปฏิบัติมานานแล้ว เมื่อสวดเสร็จท่านก็จะลงมือฉันอาหาร และทุกท่านที่อยู่ในกิริยาสำรวมต่างสงบนิ่ง ตลอดเวลาฉันแต่ละคำสลับกัน ภาวนาให้มีสติ และคิดว่าแผ่ส่วนกุศลทั่วไปด้วย ข้าพเจ้านั่งพิจารณาดูตลอด ทั้งพวกเณรและชีต่างก็ฉันและกินนั่งห่างกันคนละที่ พวกชีก็หมู่ หมู่ชีข้างล่างแสดงกิริยาสงบนิ่งสำรวมให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ไม่มีการคุยและสนทนาระหว่างผู้รักษาศีลด้วยกัน หรือผู้อื่น ข้าพเจ้ามีความปีติเลื่อมใส ที่ได้เห็นการปฏิบัติของพระสงฆ์ในพระบาทภูแฝดครั้งนี้ จากนั้นเราก็ได้ขึ้นไปสู่สถานที่หลวงพ่อบุ้ง ซึ่งท่านเป็นผู้สร้างปฏิสังขรณ์สถานที่นั้น เมื่อขึ้นไปก็เห็นการก่อพระเจดีย์ทรายของชาวบ้านนั้น เขาก่อองค์โตกว่าบ้านเรา สูงท่วมหัวคนยืน และมีองค์เล็กล้อมรอบ เห็นมีองค์ใหญ่หลายองค์ และเขาก็ไปนมัสการพระพุทธบาทภูแฝด และดูบ่อน้ำกายสิทธิ์ ซึ่งใช้กระป๋องนมทำเป็นกระบอกหย่อนลงไปพอดี เหมาะสำหรับตักน้ำขึ้นมา น้ำใสสะอาดไม่มีแห้ง แม้จะมีช่องลึกประมาณเพียงศอก ข้าพเจ้าเห็นชาวบ้านนำขวดมา ทยอยกันเข้ามาขอน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือน้ำมนต์ นับเป็นร้อยๆขวด ที่ได้เต็มขวดแล้วก็เอาไปก็มีไม่น้อย ที่ยังนำขวดมาขอก็มีอีกมาก คนตักมือไม่ว่างตลอดเวลา แต่ด้วยใจศรัทธาทำด้วยใจสมัคร โดยความเลื่อมใสเป็นพลังใจเกิดขึ้นเอง ทำด้วยจิตใจผ่องใส ทำให้ข้าพเจ้าปีติอนุโมทนาด้วย พวกเราได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี เมื่อข้าพเจ้าได้เดินพิจารณาสถานที่ซึ่งชาวบ้านชาวเมืองถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว เมื่อกลับออกมาแหงนหน้าขึ้นดู เห็นป้ายมีหนังสือข้อเตือนใจตั้งไว้สูง ต้องแหงนดู ข้าพเจ้าไม่ยอมให้ผ่านสายตา ต้องหยุดยืนอ่านดู แล้วก็รู้สึกว่ามีข้อความเหล่านี้ ถ้าคิดให้ดี ล้วนแต่จะเกิดประโยชน์ทางใจ เมื่อข้าพเจ้าอ่านแล้วก็ได้พิจารณามองดูคนรอบข้าง ส่วนมากชาวกรุงเรา มองดูแล้วก็เดินผ่านไป ไม่มีผู้ใดหยุดอ่านด้วยความสนใจจนจบ เข้าใจว่าตัวหนังสือนั้นมีมากเวลาจำกัด เสียเวลายืนเพ่งสายตาอ่าน จึงคิดแต่ในใจว่าน่าเสียดายที่เป็นตัวหนังสือล้วนๆ คนขาดความสนใจ เดินผ่านไปผ่านมา หากมีรูปและภาพศิลปะแล้ว คงจะจูงใจให้ชาวกรุงสนใจอยากหยุดดู นึกว่าควรจะคัดลอกข้อความเหล่านี้ เพื่อผู้ที่เคยมาแล้ว ไม่ได้อ่านจะได้มีโอกาสบ้าง คนที่ไม่ได้มาก็มีโอกาสรู้ด้วย แม้จะไม่ได้ประโยชน์มากนัก เพียงเล็กน้อยก็ยังดี ข้อความในป้ายที่ติดไว้บนคือหลังคาภายในพระพุทธบาทภูแฝดมีใจความดังนี้ สมบัติผู้ดีอยู่ที่มารยาท ศาสนาคือคำสั่งสอน บุคคลไม่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนเรียกว่าสิ้นศาสนา ศาสนาจะรุ่งเรืองก็เพราะบริษัทสี่ปฏิบัติตามคำสอน วัดคืออะไร พระอยู่ที่ไหน อะไรเรียกว่าพระ ตื่นเถิดท่านทั้งหลายจงละมิจฉาทิฏฐิ บาปอันใดจะยิ่งกว่ามิจฉาทิฏฐิย่อมไม่มี บรรดาผู้ที่เข้าไปในบริเวณนี้ควรจะปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง อย่าใส่หมวกสวมรองเท้า ผ้าคลุมศีรษะเข้าไปในบริเวณนี้ สอง อย่านำอาหารและผลไม้เข้าไปรับประทานในบริเวณนี้ สาม เมื่อเข้าไปในบริเวณนี้แล้ว อย่าส่งเสียงดังพูดตลกเฮฮา สี่ อย่าเข้าไปนอนพักผ่อนในบริเวณนี้เพราะเป็นสถานที่สักการะบูชา อ่านแล้วไม่รู้คิดมันไร้ค่า ศึกษารู้แล้วไม่ปฏิบัติมันเสียผล โอกาสหน้าพลาดแล้ว หมดวันคืน ได้ฟังแล้วจดแล้วให้จำ จำแล้วให้ทำ ดำเนินสุขนั่นแหละ คือศีลธรรม ดำเนินเพื่อทุกข์นั่นแหละ คือสิ้นธรรม ศึกษามากความรู้สูง จิตใจอย่าต่ำทราม ยามเมื่อเราคิดชั่ว เลวทราม อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะเป็นเช่นเรา จงเป็นนักรอเรียน อย่าเป็นนักลอเลง ถ้าเป็นนักเรียน ในวงเล็บ ป้ายนี้ข้าพเจ้าพยายามคัดลอกทุกตัวอักษรไว้คงเดิม เพื่อจะพิจารณาถึงยุคเวลาเขียน คนรุ่นไหนสมัยใด เช่นศีรษะยังคงใช้คำว่า ศีรษะ คือตัวอักษร สอสลาสระอี สอบอฤษีสระอะ เพราะตัวอักษรเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย แม้ในชีวิตของข้าพเจ้าก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงตัวอักษรตามไม่ค่อยทัน เมื่อเดินดูพอสมควร กลัวจะเสียเวลาให้ผู้อื่นรอเรา เราควรจะรอผู้อื่นดีกว่า จึงได้ลงมาที่ศาลาใหญ่ ได้เห็นชาวบ้านหลายท่านกำลังเฉาะมะพร้าวอ่อน แต่ผลใหญ่เรียงไว้เป็นแถวมากมาย เพื่อต้อนรับพวกเราชาวกรุง ข้าพเจ้าและพวกได้รับเชิญให้ดื่มน้ำมะพร้าวผลใหญ่น้ำมาก เราดื่มกันอย่างชื่นอกชื่นใจ น่าอนุโมทนา จากนั้นพวกร่วมเดินทางก็ทยอยกันลงมา ทราบว่าเราจะต้องรอให้เณรเป็นผู้นำทางไปด้วย มิฉะนั้นจะหาทางกลับป่าไม่ถูก และขึ้นถ้ำพระอรหันต์ไม่ได้ เรารอเวลาให้พระเณรฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยเราก็ออกเดินทางจากพระบาทภูแฝดมุ่งตรงไปถ้ำพระอรหันต์ โดยผ่านตลาดอำเภอภูเขียวและตลาดอำเภอชุมแพ ข้าพเจ้าได้กล่าวขอบคุณที่คุณวิเชียรได้พยายามติดตามมาไกล ทั้งที่หาเวลายากมีงานจะต้องทำ เราได้ลากันแล้วข้าพเจ้ายังนึกขอบใจไม่รู้หาย ข้าพเจ้ารู้สึกแม้จะเพิ่งฟื้นจากไข้ยังอ่อนเพลีย ยังไม่ปกติทั้งกลางคืนก็ยังนั่งหลับนกหลับหลับตื่นตื่น อาหารอื่นก็กินไม่เป็นล่ำเป็นสัน นอกจากแซนด์วิช เค้กของคุณประสิทธิ์ที่กรุณาเอาไปมากพอ จึงกินเป็นล่ำเป็นสันอยู่ท้องดี ทำให้ข้าพเจ้าหายอ่อนเพลียร่างกายเข้าสู่ปกติ เสบียงอาหารที่คุณประสิทธิ์ติดมานั้นได้ประโยชน์กับพวกเรามาก ตลอดทั้งไป และกลับ